สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็เด็กๆห้องหมีภูห้องครูแหม่มนะคะ เด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยฤดูร้อนค่ะค่ะฤดูร้อนสภาพอากาศก็จะร้อนนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ควรระมัดระวังนะคะ อย่าออกมาตากแดดนะอาจจะไม่สบายนะคะ หรือที่เราเรียกว่าหวัดแดดได้นะคะ ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูการทำใบงานของเรากันเลยนะคะ ใบงานในหน้าแรกนะคะ หน้านี้เลย นี่ค่ะใบงานในหน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตามรอยปะนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพตามจินตนาการนะคะ เด็กๆคะในฤดูร้อนนะคะ อากาศจะร้อนเด็กๆเห็นไหมคะเขาไปเที่ยวที่ไหนกันคะเนี่ยอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปเที่ยวทะเลนะคะ เพราะว่าได้เล่นทรายด้วยเห็นไหมคะเขาก่อกองทรายกันนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะ ในช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าที่เขาให้เขียนตามรอยปะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ฤดูร้อนเราก็จะอ่านว่า summer summer นะคะ มีตัว S U M M E R อ่านว่า summer summer นะคะ จริงๆแล้วถ้ามีตัว M สองตัวอยู่ติดกันแบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่า double M แต่ทีนี้คุณครูให้เด็กๆอ่านทีละตัวดีกว่าเนาะเด็กๆจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่า summer นะคะ มีตัว S U M M E R อ่านว่า summer แปลว่าฤดูร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าฤดูร้อนอยู่ทางนี้ค่ะ ภาษาไทย ฤดูร้อนนะคะ มีตัวรอรึดอเด็ก สระอู รอเรือ ไม้โท ออ่าง นอหนู อ่านว่าฤดูร้อนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอลึดอเด็ก สระอู ฤดูคำว่าร้อนนะคะ รอเรือ ไม้โท ออ่าง นอหนู สะกดว่ารอ อนอ รอน ไม้โท ร้อน รวมเป็นฤดูร้อนนะคะ ค่ะ พอเด็กๆเขียนคำตามรอยปะเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใบงานหน้าแรกเป็นไงคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูใบงานในหน้าที่สองกันเลยนะคะ ค่ะ ใบงานในหน้าที่สองนี้นะคะ เขาให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นนะคะ ภาพนะคะ ให้ตรงกับสภาพฤดูกาลนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพพระอาทิตย์ก็แสดงว่าฤดูร้อนนะคะ เด็กๆ แล้วก็ภาพที่สองเป็นก้อนเมฆและมีหยดน้ำฝนนะคะ ก็แสดงว่าเป็นฤดูฝนนะคะ ทีนี้เขาให้เด็กๆโยงภาพในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ละภาพนะคะ ไปหา สภาพอากาศนะคะ ก็คือพระอาทิตย์ก็แสดงว่าเป็นอากาศร้อนนะคะ ฤดูร้อน ส่วน เป็นก้อนเมฆแล้วมีฝนก็คือสภาพฤดูฝนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันเลยนะคะ ภาพแรกค่ะเป็นร่มนะคะ ร่มนะคะใช้ กันอะไรคะอ่าใช้กันในฤดู ฝนเด็กๆก็โยงเส้นนะคะ ร่มไปหา รูปก้อนเมฆที่มีฝนตกนะคะ ต่อไปค่ะหมวกค่ะ หมวกใช้กันแดดนะคะ เด็กๆก็โยงรูปหมวกมาที่พระอาทิตย์นะคะ ต่อไปค่ะ ชุดว่ายน้ำนะคะ เราก็จะใช้ในช่วงฤดูอะไรคะฤดูร้อนเอาไว้ใส่ไป เที่ยวทะเลนั่นเอง เด็กๆก็โยนโยงเส้นนะคะ เสื้อเอ่อ ชุดว่ายน้ำไปที่พระอาทิตย์ค่ะ ต่อไปค่ะ เสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนก็แน่นอนเลยก็คือเอาไว้กันฝน เด็กๆก็โยงมาหาที่รูปก้อนเมฆที่มีฝนตก นี่ ต่อไปค่ะรองเท้าบูทนะคะสำหรับใส่ ลุยน้ำได้ใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนช่วงฝนตกมีน้ำ ขังนะคะ เด็กๆก็ใส่รองเท้าบูทป้องกันไว้นะคะอ่ะแล้วก็โยง ภาพรองเท้าบูทไปหารูปฝน และอันสุดท้ายก็คือรองเท้าแตะค่ะ ใส่สบายๆในช่วงฤดูร้อนนะคะ ไม่อบอานะคะ ใส่แบบเดินชิลๆเลยนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นรองเท้าแตะนะคะ ไปที่ภาพพระอาทิตย์เลยค่ะ เป็นการแต่งตัวสบายๆนะคะ เด็กๆอย่าใส่สวมเสื้อผ้าหนาๆ มันจะร้อน ให้ อุณหภูมิในร่างกายของเราร้อนยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การทำใบงานในหน้าที่สอง ง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำใบงานทั้งสองใบเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูแหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในหน่วยฤดูร้อนคุณครูขอจบใบงานแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย